ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นแมวเปอร์เซีย ฝันเห็นลูกแมวเปอร์เซียสวยน่ารักมาก ฝันเห็นลูกแมวเปอร์เซียสวยน่ารัก ท่านจะมีความสุขในการใช้ชีวิต ท่านจะมีความสุข ในการใช้ชีวิต จะมีคนมาตกหลุมรักคุณ จะมีคนมาตกหลุมรักคุณ คุณจะได้ไปเที่ยวงานวัดตลาดนัด คุณจะได้ไปเที่ยว คุณมีดวงจะได้ไปเที่ยวตามตลาดนัด จะได้ไปเที่ยวพวกงานวัดตลาดนัด งานแฟร์งานนิทรรศการ จะได้ไปเที่ยวงานแฟร์งานนิทรรศการ มีคนแอบหลงรักคุณ ช่วงนี้ให้ระวัง คุณมีดวงจะทะเลาะกับผู้หญิง คุณมีดวงจะทะเลาะกับผู้หญิง ช่วงนี้คุณอะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้ระวังเนี่ยทำเงินหายหรือมีคนคิดไม่ดีกับคุณ อาจจะมีคนคิดไม่ดีกับคุณ ช่วงนี้คุณควรตั้งสติ คุณควรจะตั้งสตินะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เลขนำโชค 7 7 5 7 5 2 7 5 2 นะคะ รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา ฝันเห็นลูกแมวเปอร์เซียน่ารักเนี่ย ท่านจะมีความสุข จะมีคนมาตกหลุมรัก จะได้ท่องเที่ยว แต่เหมือนมีคนไม่พอใจคุณอยู่ มีใครบางคนนึกถึงคุณในทางไม่ดี คุณอาจจะถูกนินทาว่าร้ายในเรื่องการเงินนะคะ